สถาบันการอาชีวศึกษาจัดตั้งขึ้นตามพระราชบัญญัติการอาชีวศึกษา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ที่กำหนดว่า สถานศึกษาอาชีวศึกษาสามารถรวมกันเป็นสถาบันได้ การรวมสถานศึกษาอาชีวศึกษาเพื่อจัดตั้งเป็นสถาบันการอาชีวศึกษา ให้กระทำได้โดยคำแนะนำของคณะกรรมการการอาชีวศึกษา และคำนึงถึงการประสานความร่วมมือให้เกิดประโยชน์สูงสุดในการใช้ทรัพยากรร่วมกัน ทั้งนี้ให้เป็นไปตามที่กำหนดในกฎกระทรวง สถาบันการอาชีวศึกษาภาคใต้ สาม จึงได้รับการจัดตั้งตามกฎกระทรวง เรื่องการรวมสถานศึกษาอาชีวศึกษา เพื่อจัดตั้งสถาบันการอาชีวศึกษา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ประกอบด้วยสถานศึกษาจำนวน เก้า แห่ง ดังนี้ หนึ่ง วิทยาลัยเทคนิคปัตตานี สอง วิทยาลัยอาชีวศึกษาปัตตานี สาม วิทยาลัยการอาชีพปัตตานี สี่ วิทยาลัยเทคโนโลยีเกษตรและประมงปัตตานี ห้า วิทยาลัยเทคนิคยะลา หก วิทยาลัยอาชีวศึกษายะลา เจ็ด วิทยาลัยเทคนิคหาดใหญ่ แปด วิทยาลัยอาชีวศึกษาสงขลา และ เก้า วิทยาลัยเทคนิคสตูล จัดหลักสูตรการเรียนการสอนอาชีวศึกษาและการฝึกอาชีพตามที่คณะกรรมการอาชีวศึกษากำหนด คือ หนึ่ง ประกาศนียบัตรวิชาชีพ สอง ประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง สาม ปริญญาตรีสายเทคโนโลยีหรือสายปฏิบัติการ การบริหารงานของสถาบันการอาชีวศึกษาภาคใต้ สาม ภายใต้การกำกับดูแลของสภาสถาบันการอาชีวศึกษาภาคใต้ สาม โดยมีนายประเสริฐแก้วเพชร ดำรงตำแหน่งนายกสภาสถาบันการอาชีวศึกษาภาคใต้ สาม และดอกเตอร์สมพงษ์จตุทอง ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสถาบันการอาชีวศึกษาภาคใต้ สาม วิสัยทัศน์ เป็นผู้นำทางวิชาชีพและผลิตนักเทคโนโลยีสู่มาตรฐานสากล การจัดการเรียนการสอนในระดับปริญญาตรี สายเทคโนโลยีหรือสายปฏิบัติการ เริ่มจัดการเรียนการสอนปีแรก พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จำนวนหนึ่งสาขาวิชา คือ สาขาเทคโนโลยีไฟฟ้า ณ วิทยาลัยเทคนิคหาดใหญ่ มีผู้เรียนจำนวน สิบ คน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จำนวน สี่ สาขาวิชา ใน ห้า วิทยาลัย คือ สาขาวิชาเทคโนโลยีไฟฟ้า ณ วิทยาลัยเทคนิคปัตตานี และวิทยาลัยเทคนิคหาดใหญ่ มีผู้เรียนจำนวน สามสิบเอ็ด คน สาขาวิชาเทคโนโลยียานยนต์ ณ วิทยาลัยเทคนิคยะลา มีผู้เรียนจำนวน สิบสี่ คน สาขาวิชาการบัญชี ณ วิทยาลัยอาชีวศึกษาสงขลา มีผู้เรียนจำนวน สิบ คน สาขาวิชาการตลาด ณ วิทยาลัยเทคนิคสตูล มีผู้เรียนจำนวน สิบเก้า คน รวมนักศึกษาปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จำนวน เจ็ดสิบสี่ คน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จำนวน เจ็ด สาขาวิชา ใน เจ็ด วิทยาลัย คือ สาขาวิชาเทคโนโลยีไฟฟ้า ณ วิทยาลัยเทคนิคปัตตานี และวิทยาลัยเทคนิคหาดใหญ่ มีผู้เรียนจำนวน ห้าสิบสาม คน สาขาวิชาเทคโนโลยียานยนต์ ณ วิทยาลัยเทคนิคปัตตานี วิทยาลัยเทคนิคยะลา และวิทยาลัยเทคนิคสตูล มีผู้เรียนจำนวน ห้าสิบหก คน สาขาวิชาเทคโนโลยีอาหารและโภชนาการ ณ วิทยาลัยอาชีวศึกษาปัตตานี มีผู้เรียนจำนวน สิบหก คน สาขาวิชาเทคโนโลยีแปรรูปสัตว์น้ำ ณ วิทยาลัยเทคโนโลยีเกษตรและประมงปัตตานี มีผู้เรียนจำนวน สิบห้า คน สาขาวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ ณ วิทยาลัยอาชีวศึกษาสงขลา มีผู้เรียนจำนวน แปด คน สาขาวิชาการบัญชี ณ วิทยาลัยอาชีวศึกษาสงขลา มีผู้เรียนจำนวน แปด คน สาขาวิชาการตลาด ณ วิทยาลัยเทคนิคสตูล มีผู้เรียนจำนวน สิบห้า คน รวมนักศึกษาปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จำนวน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด คน ปัจจุบัน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ จำนวน เจ็ด สาขาวิชา ใน เก้า วิทยาลัย คือ สาขาวิชาเทคโนโลยีไฟฟ้า ณ วิทยาลัยเทคนิคปัตตานี และวิทยาลัยเทคนิคหาดใหญ่ มีผู้เรียนจำนวน เจ็ดสิบเก้า คน สาขาวิชาเทคโนโลยียานยนต์ ณ วิทยาลัยเทคนิคปัตตานี และวิทยาลัยเทคนิคยะลา มีผู้เรียนจำนวน สามสิบสาม คน สาขาวิชาเทคโนโลยีอาหารและโภชนาการ ณ วิทยาลัยอาชีวศึกษาปัตตานี และวิทยาลัยอาชีวศึกษายะลา มีผู้เรียนจำนวน ยี่สิบสาม คน สาขาวิชาเทคโนโลยีแปรรูปสัตว์น้ำ ณ วิทยาลัยเทคโนโลยีเกษตรและประมงปัตตานี มีผู้เรียนจำนวน สิบห้า คน สาขาวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ ณ วิทยาลัยอาชีวศึกษาสงขลา และวิทยาลัยอาชีวศึกษายะลา มีผู้เรียนจำนวน ยี่สิบสอง คน สาขาวิชาการบัญชี ณ วิทยาลัยอาชีวศึกษาสงขลา และวิทยาลัยอาชีวศึกษาปัตตานี มีผู้เรียนจำนวน สี่สิบหก คน สาขาวิชาการตลาด ณ วิทยาลัยเทคนิคสตูล มีผู้เรียนจำนวน สิบสี่ คน รวมนักศึกษาปี สองพันห้าร้อยหกสิบ จำนวน สองร้อยสามสิบสอง คน จากความมุ่งมั่น ตามวิสัยทัศน์ของสถาบันการพัฒนาหลักสูตรอย่างต่อเนื่อง ทำให้สถาบันการอาชีวศึกษาภาคใต้ สาม ได้ตอบสนองความต้องการของตลาดแรงงาน ผู้เรียนที่ต้องการพัฒนาตนเอง จึงทำให้สถาบันการอาชีวศึกษาภาคใต้ สาม มีจำนวนผู้เรียนเพิ่มขึ้นตามลำดับ การสำเร็จการศึกษา สถาบันการอาชีวศึกษาภาคใต้ สาม มีบัณฑิตสำเร็จการศึกษาในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จำนวน ห้า คน และปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จำนวน หกสิบสาม คน รวมทั้งสิ้น หกสิบแปด คน โดยสถาบันการอาชีวศึกษาภาคใต้ สาม ได้จัดพิธีซ้อมรับปริญญาบัตรและร่วมแสดงความยินดีกับผู้สำเร็จการศึกษาจากสถาบันการอาชีวศึกษาภาคใต้ สาม ในวันเสาร์ที่ ห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ณ หอประชุมวิทยาลัยเทคนิคหาดใหญ่ อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา โดยมีผู้บริหารสถาบัน ผู้บริหารสถานศึกษาในสังกัด ผู้แทนสถานประกอบการ ผู้ปกครอง ครอบครัว มาร่วมแสดงความยินดีกับบัณฑิตรุ่นที่หนึ่ง ที่สำเร็จการศึกษารวม หกสิบแปด คน บัณฑิตได้เข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรในวันศุกร์ที่ สี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ณ อาคารเฉลิมพระเกียรติ ในโอกาสฉลองพระชนมายุ ห้า รอบ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด วิทยาลัยการอาชีวศึกษาปทุมธานี โดยสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูล ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ ไปในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่บัณฑิตของสถาบันการอาชีวศึกษา สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาทั้ง ยี่สิบสาม แห่ง รุ่นแรก โดยเป็นผู้สำเร็จการศึกษาตั้งแต่ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า รวม สามพันหนึ่งร้อยหกสิบหก คน การจัดการศึกษาในระดับปริญญาตรีของสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา เป็นการจัดการศึกษาในรูปแบบทวิภาคี ที่จัดการศึกษาร่วมกับสถานประกอบการชั้นนำที่ได้มาตรฐาน ใช้หลักสูตรต่างจากสถาบันอุดมศึกษาทั่วไป คือหลักสูตรเทคโนโลยีบัณฑิต หรือทรบ ผู้ที่จบการศึกษาจะเป็นผู้ที่มีความรอบรู้ มีสมรรถนะในการปฏิบัติและพัฒนางานในระดับเทคโนโลยี สามารถปฏิบัติงานและเป็นผู้ควบคุมการปฏิบัติงานได้ หรือประกอบอาชีพอิสระและพัฒนาตนเองให้มีความก้าวหน้าทางวิชาการและวิชาชีพ ในการนี้มีพระราโชวาทของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ความตอนหนึ่งว่า ในโอกาสอันดีที่บัณฑิตทั้งหลายได้มาประชุมพร้อมกัน ข้าพเจ้าจึงใคร่จะกล่าวถึงการเรียนรู้และการทำงานที่แต่ละคนพึงกระทำต่อไปภายหน้า เมื่อพูดถึงการเรียนรู้ ทุกคนคงทราบดีว่าเป็นสิ่งที่ไม่มีวันสิ้นสุด โดยเฉพาะอย่างยิ่งในปัจจุบัน มีวิธีการมากมาย และเทคโนโลยีที่หลากหลาย ที่จะเกื้อหนุนส่งเสริมให้บุคคลมีโอกาสเข้าถึงแหล่งเรียนรู้ได้อย่างรวดเร็ว และได้เป็นจำนวนมาก จึงชอบที่บัณฑิตทุกคนจะได้ภาคเพียรขวนขวาย แสวงหาความรู้เพิ่มเติมอยู่เสมอ เพราะการงานที่แต่ละคนจะต้องปฏิบัติต่อไปนั้น จำเป็นต้องอาศัยความรู้เป็นปัจจัยอย่างสำคัญ บัณฑิตสามารถนำความรู้มาปรับใช้ในการทำงาน เพื่อให้งานสำเร็จผลอย่างมีประสิทธิภาพ บังเกิดประโยชน์แก่สังคมส่วนรวมได้อย่างแท้จริงแล้ว ก็นับว่าแต่ละคนได้ทำหน้าที่ของตนสมกับที่ได้ชื่อว่าเป็นบัณฑิตอย่างเต็มภาคภูมิ